สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำขนมบ้าบิ่นข้าวโพดมะพร้าวอ่อน สูตรนี้จะได้เนื้อข้าวโพดและมะพร้าวอ่อนแบบแน่นๆ ขนมอร่อยเหนียวนุ่มเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของข้าวโพดต้มสุก แป้งข้าวเหนียว น้ำมะพร้าว เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว และเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ โดยกวางจะใช้เป็นข้าวโพดต้มสุกนะคะ เฉือนเอาเนื้อข้าวโพดออกจากฝักไว้ค่ะ ทั้งหมดของกวางจะได้แบบนี้เลย จากนั้นจะเอาน้ำมะพร้าวเทใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว และเกลือป่นค่ะ ผสมให้น้ำตาลละลายเข้ากันเลย ได้แล้วจะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ และผสมให้เข้ากันเลย พอทุกอย่างเข้ากันดี แป้งไม่เป็นเม็ดแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาข้าวโพดที่เตรียมไว้มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ และคลุกๆผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ของกวางจะยังให้ข้าวโพดเป็นเม็ดๆอยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปปั่นให้ละเอียดก็ได้เลยนะคะ ได้แล้วใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ และคลุกผสมให้เข้ากันอีกหน่อยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วกวางจะเอาเข้าแช่เย็นครึ่งชั่วโมงค่ะ ครบเวลาตั้งกระทะไฟอ่อนและทาน้ำมันให้ทั่วๆกระทะเลยค่ะ และตักขนมมาใส่กระทะเลย วันนี้ของกวางจะทำเป็นชิ้นใหญ่เลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนปิดฝาและทิ้งไว้ประมาณห้านาทีค่ะ ครบเวลาลองเปิดเช็คดูนะคะ ลองแซะดู ถ้าสีขนมออกน้ำตาลก็พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ กดกดให้ขนมโดนความร้อนทั่วๆเลยนะคะ และจะปิดฝาทิ้งไว้อีกห้านาที หรือจนกว่าจะได้ขนมสีน้ำตาลสวยตามต้องการเลยค่ะ ลองเปิดเช็คดูได้นะคะ ของกวางได้แบบนี้แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาลงพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ และทำชิ้นต่อไปได้เลยค่ะ สูตรนี้ของกวางจะทำได้สามกระทะนะคะ ตัดแบ่งเป็นชิ้นตามที่ต้องการได้เลย ของกวางจะแบ่งเป็นสี่ชิ้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ สูตรนี้จะได้เนื้อขนมแบบเหนียวนุ่ม อืม น่ากิน แน่นๆเนื้อข้าวโพดมะพร้าวอ่อนเลย ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย